ตัวนี้ เดี๋ยวตักขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองเลยดีกว่า ตัวนี้ปลาซิวอ้าว เอาแบบใหญ่ๆใส่กันเลยนะครับ ตัวนี้ปลาซิวควายนะครับ สองสายพันธุ์เบิ่งเด้อ มันก็บ่ได้หนีกันดอกครับพี่น้อง ก็แล้วแต่พี่น้องสิมักแล้วก็เบิ่งเอานำนะครับ ผมสิบ่บอกว่าพันธุ์ใดมันสิดีกว่ากันนะครับ นี่ ตัวนี้คือปลาซิวควาย ตัวนี้คือปลาซิวอ้าว ลักษณะสองอย่างชัดเจนก็คือนะครับ ปลายหางนะครับ จะเป็นจุดนะครับ แล้วก็เป็นแถบ ตัวนี้จะใสธรรมดาเลยนะครับ บ่มีหยังนะครับ ปลายหางก็จะดำคือกัน นั่นแหละครับ คือความแตกต่างนะครับ และความใหญ่ของเขาก็จะเป็นปลาที่ใหญ่คือกัน ปลาซิวอ้าวนี่จะเป็นปลาที่อ้วนป้อมนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างก็คือปลาซิวอ้าวนี่จะตายได้ง่าย ถือว่าง่ายเลยนะครับ แต่ปลาซิวควายนี่จะทนขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ในตระกูลปลาซิวเนี่ยก็เป็นปลาที่ขาดออกซิเจนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ หายหน้าหายตานะครับ มื้อนี้ได้มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่า มื้อนี้บ่าวฉลามนะครับ พอดีได้ขึ้นป่านะครับ จะส่งวันจันทร์อังคารนะครับ ที่จะถึงนี่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลูกปลากันก่อนนะครับ เป็นปลาซิวควายนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งโตเขาเด้อ โตเขานี่ใหญ่ส่ำกันกับปลาซิวบ้านเฮาเด้อครับนี่ จะส่ำกันเนาะ หลายขนาดหลายไซส์นะครับ ตัวนี้อายุ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนนิดๆนะครับ นี่ ถือว่าตัวใหญ่นะครับ นี่ เขาเลี้ยงบ่อดินนะครับ เขาจะใหญ่เร็ว จะใหญ่แต่โตดีจังซี่ เพราะว่าปลาอยู่นี่จะเป็นหลายรุ่นเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนนะครับสงสัยนะครับว่ามันจะตายบ่นะครับ สำหรับการจัดส่งนะครับ บอกได้เลยว่าผมส่งนะครับ บ่ทันตายนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งจุดนี้กันก่อน อัปเดตแบบรวดเร็วนะครับพี่น้องเด้อ ของนะครับ อาจจะมีนะครับ ยังบ่ทันเพียงพอนะครับ ต้องรอเป็นคิว เป็นคิวตามคิวจองเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวมาเบิ่ง ว่างั้นเฮาเห็นลูกมันแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมย้านนะครับ พี่น้องได้รอนานนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยว่าจะเอาพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมาขยายต่ออีกเลย บรรยากาศฝนก็ตก สมกับเข้าสู่ฤดูฝนอีหลีครับพี่น้อง ตกนำตกนี่ ตกดี ตกหาย ตก <laughs> บ่ฟังฟ้าฟังฝน ท่วมที่ท่วมแดนอยู่ ตัวนี้นะครับพี่น้องจะเป็นตัวผู้นะครับ เพศผู้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะเอาขวดโหลมาใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อจะให้เบิ่งความแตกต่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับ ให้เสีย เดี๋ยวให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับพุ่น อันนี้บ่ได้เลยครับ มันเต้นดีนะครับ เดี๋ยวเอาออกซิเจนออกก่อน นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งภาพรวมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้จะมาในคลิปบ่ยาวเด้อครับพี่น้อง นี่คือบรรดาของตัวผู้ทั้งเบิด นี่ครับพี่น้อง นี่คือพ่อพันธุ์ของบ่าวฉลาม มันมีส่ำนี่ครับ ก็เลยบ่ทันได้แบ่งขยายพันธุ์ ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ ปีหน้าผมนะครับ สต็อกไว้หลายพันหลายหมื่นโตเลย สำหรับพ่อแม่พันธุ์โดยเฉพาะเลยนะครับ ผู้ใดอยากขอแบ่งปันไปเลี้ยงก็เลี้ยงได้นะครับ นี่พ่อแม่พันธุ์เบิ่งเด้อ มันบ่แม่นตัวน้อยๆ นะครับนี่ แต่ว่าตัวผู้น่ะจะน้อยกว่าตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งตัวผู้แล้ว นี่เห็นบ่ นี่คือตัวผู้ โอ้ ปิ่งเบิ่งเด้พี่น้องนี่ นี่มีแต่รุ่นนี้ครับนี่ นี่ตัวผู้ นี่คือเพศผู้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเมียกันบัด ตัวเมียเป็นแบบใดนะครับ แต่เก่าว่าบรรดาปลานะครับ ตัวผู้จะน้อยกว่าตัวเมีย ตัวเมียมันสิใหญ่ส่ำใดบัด นี่ครับ แยกตัวผู้ตัวเมียไว้นะครับ นี่คือตัวเมียครับพี่น้องครับ นี่คือตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิตักให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เบิ่งตัวเมียมัน ว่ามันปลาขาวสร้อย นี่ ตัวจะใหญ่นะครับ ตัวจะใหญ่กว่าตัวผู้นะครับ หลายเท่าเลย แล้วก็จะเป็นเหมือนหมูเลยครับพี่น้อง ตัวเขาจะอ้วนกลมปุ๊กลุกนะครับนี่ มีสันมีหยังนะครับ สามารถเอาไปปิ้ง เอาไปแกง เอาไปอ่อมนะครับ แล้วแต่เมนูอิหยังจะแซ่บได้ แต่ว่าตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ผมก็บ่ทันได้เอาไปเฮ็ดอาหารดอกครับพี่น้องครับ เบิ่งแต่ละนี่ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งความแตกต่างระหว่างปลาซิวอ้าวนะครับ กับปลาซิวควายนะครับ มันจะแตกต่างกันคักส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นปลาซิวใหญ่ทั้งสองชนิดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยากให้เห็นเพื่อความชัดเจน หลายคนว่ามันมีจักสายพันธุ์กันแท้ปลาซิวนะครับ ปลาซิวนี่มีหลายสายพันธุ์แฮงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาในอันนี้เรียวๆ เลยครับพี่น้อง ผมจะใส่ขวดโหลให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มันจั่งจะเห็นความชัดเจนคักๆ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ฤดูฝนครับ เขาก็จะไข่ดี ปลาซิวควายนะครับ มันจะเป็นปลาที่ไข่นะครับ ไข่ทุกเดือนเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ ดูโตเขาซะก่อน ตัวนี้คือปลาซิวควายนะครับ นี่ โตเขาจะเป็นลักษณะที่ยาว ยาวแล้วก็มีแถบมีจุดสีดำนะครับ หางเป็นคู่แฉกนะครับ ปลายหางจะดำ ตัวลักษณะเหมือนปลาสร้อยหางแดงเลยครับพี่น้อง เบิ่งครับบาดนี้ นั่นแหละครับ คือปลาซิวควายนะครับ พี่น้องครับ โตจะใหญ่ โอ้ คับแก้วเลยครับพี่น้อง แก้วนี้มีขนาดนะครับ เบิ่งมือบ่าวฉลามโลดนะครับ ปลาตัวนี้นะครับ คับแก้วเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่คือไซส์พ่อแม่พันธุ์นะครับ พี่น้องครับ เอามาเบิ่งนะครับ สำหรับปลาซิวอ้าวบาดนี้ ปลาซิวอ้าวนะครับ จะเป็นปลาที่ใหญ่คือกัน เดี๋ยวผมขอดูตัวก่อนเด้อครับเด้อ เป็นปลาที่ใหญ่คือกัน แต่จะมีข้อนะครับ แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ อาทิเช่น อาจจะเป็นลายจุดแถบสีดำอยู่ตรงกลางเด้อพี่น้องนะ เดี๋ยวใส่ละไปใส่ละ เพราะว่าปลาซิวอ้าวผมบ่ค่อยมีนะครับ นี่จะเป็นปลาซิวอ้าวครับพี่น้อง ลักษณะตัวของเขานะครับ เขาจะโตอ้วนป้อม อ้วนป้อม เห็นบ่ ตัวนี้อ้วนป้อม มันจะบ่ยาว นี่คือปลาซิวควาย เอ้ย ปลาซิวอ้าว โอ้ย หลงหน้าหลงหลังได้บาด นี่ไปใส่ละบาด เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องเด้อ มันปนกันครับ มันปนกันนะครับ ผมจะเอาตัวใหญ่ๆ มาให้เบิ่งนะครับ เพื่อให้เบิ่งความแตกต่าง เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ๆ เลยดีกว่า ขออนุญาตหาก่อนเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าปลาซิวอ้าวนี่มันจะตัวอ้วนป้อมนะครับ เบิ่งง่ายๆ แล้วก็บ่มีแถบนี่ครับ อ่ะ เบิ่งตรงนี้ก่อนนะครับ ปลาจะดิ้นแหน่จักหน่อยนะครับ ต้องหยิกหัวไว้นะครับ โอ้ เดี๋ยวเต้นออกแล้ว ไงครับ แก้วอยู่บ่ไหวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิกหัวไปก่อน นี่ครับ ลักษณะเขาจะขาวไปเบิดเลยนะครับ ปลายหางก็จะเป็นลักษณะคู่แฉกแล้วก็สีดำคือกันนะครับ แต่ว่าบ่มีแถบตรงกลาง ถึงมีก็สีจางนิดนิดเดียวนะครับ เบิ่งในแก้วปุ๊บนะครับ นี่ครับ ความแตกต่าง นี่ครับ เขาบ่เคยอยู่ในแก้ว นี่คือความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์ แต่ว่าเป็นปลาที่ใหญ่คือกัน ปลาซิวควายจะได้เปรียบตรงที่มันยาว ยาวใหญ่นะครับ ลักษณะโตยาวใหญ่นะครับ นี่แหละครับ เบิ่งเลยครับ ลักษณะนะครับ มันจะอ้วนออกไปทางล่าง แต่ว่าบ่คับแก้วปานใดนะครับ แต่ได้ลักษณะที่ใหญ่คือกันนะครับ แต่ว่าส่วนปลาซิวควายของเฮานี่ โอ้ มันยาวอีหลีครับ ถึงยาวถึงใหญ่นะครับ นี่ เบิ่งครับ แต่ละโตนี่มัน นี่ เอาเทียบกันให้เบิ่งนะครับ นี่ เทียบเบิ่งเลยครับ นี่ครับ ความใหญ่ความยาวนะครับ มือกล้องหันหมุนเอาเด้อครับเด้อ อย่าอยู่ซื่อๆ เด้อครับ หามุมกล้องให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ นั่นแหละครับคือความแตกต่างนะครับของสองสายพันธุ์ เป็นปลาที่ใหญ่คือกัน พี่น้องมักแบบใดก็เลือกได้เลยครับ ว่าจะเอาพันธุ์ใดนะครับ นี่ รุ่นคับแก้วนะครับ <laughs> ปีนท้องแล้ว นี่ครับ ปลาซิวควายนะครับ จะเป็นตัวยาวนะครับ นี่ปลาซิวอ้าวนะครับ แตกต่างกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเขาเอาเข้าออกก่อนนะครับ เบิ่งในนี้ก็ได้ครับพี่น้อง ผมจะซี้โตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวตักขึ้นมาพร้อมกันทั้งสองเลยดีกว่า ตัวนี้ปลาซิวอ้าว เอาแบบใหญ่ๆ ใส่กันเลยนะครับ ตัวนี้ปลาซิวควายนะครับ สองสายพันธุ์เบิ่งเด้อ มันก็บ่ได้หนีกันดอกครับพี่น้อง ก็แล้วแต่พี่น้องสิมักแล้วก็เบิ่งเอานำนะครับ ผมสิบ่บอกว่าพันธุ์ใดมันสิดีกว่ากันนะครับ นี่ ตัวนี้คือปลาซิวควาย ตัวนี้คือปลาซิวอ้าว ลักษณะสองอย่างชัดเจนก็คือนะครับ ปลายหางนะครับ จะเป็นจุดนะครับ แล้วก็เป็นแถบ ตัวนี้จะใสธรรมดาเลยนะครับ บ่มีหยังนะครับ ปลายหางก็จะดำคือกัน นั่นแหละครับคือความแตกต่างนะครับ และความใหญ่ของเขาก็จะเป็นปลาที่ใหญ่คือกัน ปลาซิวอ้าวนี่จะเป็นปลาที่อ้วนป้อมนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่แตกต่างก็คือปลาซิวอ้าวนี่จะตายได้ง่าย ถือว่าง่ายเลยนะครับ แต่ปลาซิวควายนี่จะทนขึ้นมาอยู่พอสมควรนะครับ แต่ในตระกูลปลาซิวเนี่ยก็เป็นปลาที่ขาดออกซิเจนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับ บ่าวสลามกะนะครับ จะได้คัดบ่อที่เอาขึ้นมานะครับ มาพักไว้นี่ก่อนจะนำส่งพี่น้องที่สั่งจองตามคิวนะครับ แล้วก็บ่าวสลามกะพยายามเร่งให้อยู่นะครับ ก็ขอโทษขออภัยในความล่าช้าเด้อพี่น้องเด้อ ได้ทุกคนนะครับ นี่พ่อแม่พันธุ์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกมันเฮาจะพักไว้ก่อนนะครับ จัก 2 มื้อครับ อย่างเร็วคือ 2 มื้อนะครับ เฮาเบิ่งปลาเฮาก่อน ถ้าปลามันมาแข็งแรง เฮาก็จะสามารถจัดส่งได้นะครับ ปลาผมอยู่ได้ 4 ถึง 5 มื้อนะครับ พี่น้องก็บ่ต้องห่วงว่าปลามันจะเสียหายระหว่างขนส่งนะครับ ผมจะรับผิดชอบที่ปลาเวลามันอยู่ในถุงนะครับ ถึงมือลูกค้ารับเรียบร้อยนะครับ ถ้าพี่น้องไปไขถุงนะครับ หรือบ่เอาไปใส่กะละมังอิหยังก็แล้วแต่นะครับ ตัวนั้นผมบ่ได้รับผิดชอบเด้อพี่น้องเด้อ กะดูแลนำกันไปนะครับ ถ้าพี่น้องได้ปลาแล้วก็เอาไปลงบ่อที่เตรียมไว้ที่เฮาสั่งจองเฮาคุยกันแล้วนั่นคือเวลาที่เตรียมบ่อนะครับ เตรียมให้พร้อม เวลาถึงคิวผมโทรไปนะครับ นัดรับปลารับของหน้าบ้านนะครับ ได้ปลาไปแล้วก็ไปลงเลยครับพี่น้อง ลูกยุงลูกน้ำไข่ใส่แฮ่งดีนะครับ มันเป็นอาหารของเขานะครับ ต่อไปก็หมดปัญหานะครับ ลูกน้ำยุงลายที่จะมาไข่นะครับ ดีกว่าปลาหางนกยูงอีกนะครับ เพราะว่ามันกินบ่เลือกเลยนะครับ พวกไรน้ำไรแดงไรลูกน้ำยุงลายกินเบิดครับปลาซิว สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาอัปเดตนะครับ สำหรับไซส์พ่อแม่พันธุ์นะครับ แต่ว่าบ่ทันมีให้ เพราะว่ามันมีจำกัด แต่ปีหน้านะครับ มีหลายนะครับ เป็นหลักพันหลักหมื่นเลย เพราะว่าผมขยายลงหนองนะครับ บ่อดินอัดแบบเต็มๆเลยให้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องเพิ่นอยากได้พ่อแม่พันธุ์ไปไว้ถ้าเฮ็ดขยายพันธุ์ของเพิ่นนะครับ ตัวนี้ผมก็จะมีให้นะครับ สำหรับลูกพันธุ์ที่ผมเพาะออกมานะครับ ขยายพันธุ์ออกมานี่ก็มีให้คือกัน แต่ว่าต้องรอตามคิว เพราะว่าปีนี้มันจั่นจ้อแฮงนะครับ เพิ่งมาเฮ็ดอยู่ปลายฝนแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ได้เฮ็ดตั้งแต่ช่วงที่เดือนเมษา มันก็เลยช้านะครับ เทื่อลูกปลาจะใหญ่ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ถึง 2 เดือนถึงจะจำหน่ายได้เนาะ พี่น้องจั่งสิเอาไปเลี้ยงต่อได้ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ พามาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์นี่แหละครับ ไซส์นะครับ พี่น้องจะได้นะครับ โครงสร้างและพันธุกรรมส่ำพ่อแม่เขาแบบนี้เลยเด้อครับ พี่น้องเด้อ บ่ต้องห่วงว่ามันสิเป็นปลาซิวนาหรือปลาซิวหยัง บ่มีปลาซิวนาเด้อครับ อยู่นี่ครับ มีแต่ปลาซิวควายกับปลาซิวอ้าวนะครับ สองสายพันธุ์นี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ มาที่คลิปบ่ยาวนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมอัปเดตอีหยังก็จั่งรอติดตามเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ